เราก็เลยเกิดการย้ายเวทีค่ะทุกคน นานาจะระดมคนกี่คนก็ได้ จะไปหามาให้เลย เพื่อจะช่วยกันเพื่อเปลี่ยนและย้ายเวทีกันให้ได้เร็วที่สุดจำนวนคน
อ่า
8,244 คน
อีกอย่างหนึ่งคือมันล้อมรอบด้วยภูเขา แล้วก็มันติดกับประเทศเพื่อนบ้านของเราคือประเทศพม่า
พึ่งเนี่ยส่งตรงมาจากเชียงใหม่
อ่าฮะ
น้องก็เลยได้นั่งรถมา
อืม
10 ชั่วโมง แอบบอกว่า สิ้นปีนี้ปีหน้าสิตอนนี้ออกอากาศใช่ไหมไม่รู้ปีหน้าสิ้นปีนี้คือ
อือฮึ
2024 คุณจะได้เห็นเพลงยุค 90 ด้วย
โอ้ my god
เราไม่บอกว่าเป็นใคร ก็เลยถอยคันนี้ป้ายแดงเลยค่ะ
ไปแม่ไป
มาแล้วนะคะต่างๆนานาค่ะวันนี้ต้องบอกว่าเราขอหันหน้าไปด้านนี้
เพราะว่าบรรยากาศมันดีมากเลยนะฮะ
สุดๆค่ะกับเทปพิเศษเทปนี้
แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับต่างๆนานาด้วยนะครับ ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเทศกาลดนตรีนะครับ เป็น Music Festival ที่ถือได้ว่าครั้งแรก แต่ต้องไม่ใช่ครั้งแรกแน่นอน เพราะแค่ครั้งแรกเนี่ยก็เป็นที่พูดถึงว่ามันดีมาก วันนี้พี่บอยกับพี่นานานะครับ จะมาพาไปย้อนรอยดูความสำเร็จของงานในวันนั้น
เบื้องหลังเนี่ยกว่าจะเกิดวันนั้นขึ้นมา 23 ธันวาคมเนี่ยมีอะไรบ้าง
ถูก
เริ่มจากตรงนี้ที่เรานั่งอยู่แขขอบรั้วนี่ก็คือ Land of Us แล้วกำลังจะเดินไปที่ Land of Music
ตรงโน้น
อ่ะ
อีกอย่างหนึ่งคือมันล้อมรอบด้วยภูเขา แล้วก็มันติดกับประเทศเพื่อนบ้านของเราคือประเทศพม่า
ใช่แล้ว
อากาศมันก็เลยดีนะฮะ
วันนั้นนะคะมีอยู่หนึ่งอย่างที่เกิดขึ้นคือ เราแบบ ต้องขนของเยอะมากในงาน
แล้วขนเองด้วยแม่งานต้องขนเองคืองงตรงนี้
ขนเองด้วยเพราะว่ากลัวว่ากองฟางมันจะมาไม่พอไม่ทัน
อ่า
ฉันก็เลยขับไปในเมืองเพื่อไปซื้อกาแฟช่วงไปซื้อกาแฟหันไปเห็นรถคันนี้พอดี
อ่ะฮะ อ๋อ
ก็เลย
วิญญาณนักขับรถนักแข่งรถเก่านะฮะก็เลยสวมวิญญาณเดิมนะฮะ ว้า
ถอยคันนี้ป้ายแดงเลยค่ะ
ไปแม่ไป ตะกี้มีคำถามค้างอยู่ว่าทำไมต้องเป็นผึ้งด้วยทำไมไม่เป็นกวางเป็นเก้งเป็นช้างเป็นหมา
เดี๋ยวเล่าให้ฟัง
ตอบสิตอบ
ต้องดื่มน้ำ Land of Us ก่อน
อุ๊ยน้ำ Land of Us เดี๋ยวแล้วชื่นใจเอาเล่าให้ฟังหน่อยสิอันนี้อยากรู้จริงๆ
เคยไปรู้ประวัติมาเขาบอกว่ามันมีป่าอยู่ชนิดหนึ่งที่แบบขึ้นเยอะมากในบริเวณนี้เขาเรียกว่าต้นชวนผึ้ง
ต้นชวนผึ้งเป็นชื่อต้นไม้เหรอ
ถ้า ชวนผึ้งหรืออะไรประมาณอย่างเงี้ยแล้วเหมือนมันพ้องเสียงอ่ะเขาก็เลยเรียกตรงนี้ว่าเป็นสวนผึ้ง
อ๋อ
ซึ่งอันนี้คือได้ยินมาว่าเป็นเรื่องราวมันเป็นแบบนั้นแล้วก็เลยคิดว่าเฮ้ยแล้วถ้าอย่างนั้นอ่ะก็รู้สึกว่าไหนๆเราจะมาจัด music fest ที่นี่แล้วอ่ะ
อืม
เราก็อยากได้อะไรที่เป็นตัวแบบมาสคอต
อ่ะเข้าใจ
เป็นตัวที่แบบว่า ชูโรงแล้วให้คนจำเราได้ว่าถ้า Land of Music ต้องเป็นผึ้ง
ผึ้ง
ก็เลยอ่ะคุณเวย์ก็เลยจัดการว่างั้นเราต้องมีผึ้งขนาด 6 เมตรตั้งอยู่ตรงนี้แล้วทีนี้นะคะก็เลยพอเป็นผึ้งปุ๊บก็เลยได้จัดการให้ทีมงานหาว่าเราจะทำผึ้งยังไงที่ไม่ใช่พลาสติก
อ่าฮะ
จะต้องเป็นอะไรที่
ธรรมชาติ
ใช่ก็เลยไปเจอนะคะอันนี้มาจากน้องผึ้งเนี่ยส่งตรงมาจากเชียงใหม่
อ่าฮะ
น้องก็เลยได้นั่งรถมา
อืม
10 ชั่วโมงกว่าจะมาถึงที่สวนผึ้งมาทำสีตกแต่งน้องให้มีดวงตาที่สวยงาม
อ่า
มี สีเหลืองด้านหลังให้ดูเป็นผึ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
ด้วยศิลปินที่เป็นเพื่อนคุณเวพี่แกลี่ก็เลยโอเคก็เลยได้ทำผึ้งขึ้นมา
มีอีกหนึ่งคำถามนะครับคำถามนี้เนี่ยคือหลายคนอยากรู้ว่าแม่ไปมูที่ไหนอะไรยังไงทำไมถึงเลือกวันที่มันแบบเป็นวันที่อากาศดีที่สุดในรอบปีนี้เลยก็ว่าได้คือแบบเฮ้ยทำไมมันลงตัวป๊อกขนาดนั้นน่ะ
ไม่รู้เลยเพราะว่าจริงๆมันก็กำหนดมานานแล้วเหมือนกันเพราะว่าเราจะกะจะทำอาทิตย์ที่3ของเดือนธันวาคมเป็นประจำ
จริงเหรอ ของทุกๆปี
ใช่ก็
คือเมืองไทยวันนั้นคือหนาวที่สุดในความรู้สึกของลุงเนาะ แล้วมันด้านเป็นวันที่มันมี Land of Music พอดีมันก็เลยเป็นความกลมกล่อมที่ลงตัวมากในเรื่องของสภาพอากาศ
ใช่
นะจุดเริ่มต้นแรกเลยที่อยู่ดีๆก็อยากจะมี Music Festival ทั้งๆที่แบบมันเป็นงานที่ใหญ่มากแล้วมันเกินสเกลของแม่มากอะในความรู้สึกของลุงอะ
ใช่ เรื่องของเรื่องคิดมานานไอ้คิดนานแล้วแหละคิดนานว่าจะทำตั้งแต่เราเจอที่ผืนนี้เนาะ
อ่า
แล้วเราก็มา มีพี่ชายเราคือที่ตรงนี้ก็บอกเป็นที่ของคุณธันวา
คุณธันวาไอ
ซินนารีนะคะพี่ธันวาซึ่งพี่ธันเนี่ยก็จะแบบว่าแกเป็นคนน่ารักแล้วก็เป็นคนที่แบบเปิดโอกาสเอ็นดูแล้วก็คงจะแบบเอาเว้ยอีผัวเมียคู่นี้มันอยากทำให้มันทำเว้ยพอลองทำปุ๊บเราก็เลยคิดยังไม่ออกแม้กระทั่งคอนเซปต์เว้ยก็โทรไปหาพี่ธันนี่แหละก็ลองคิดสิว่าเราทำเพราะอะไร
เซนรี่
ก็คือเราอะมาที่ผืนเนี้ย
อืม
แล้วเราก็มีความสุข
อ่า
แล้วเรารู้สึกว่าเวลาใครที่มาที่ Land of Us อะ เราอยากจะให้พื้นที่นั้นอะเป็นของของเขาทีนี้พอมาตรงนี้เราก็คิดว่ามันคือเสียงดนตรีเนาะที่เป็นสะพานทำให้คนได้มาเจอกัน
อือฮึ อือฮึอือฮึ
ก็เลยคิดว่าเป็น Land of Music
อ่า
แต่ทีนี้อะไรที่เราอยากจะนำเสนอตรงนี้เพราะว่าเราเคยได้รับความสุขจากตรงนี้
อือฮึ
ความสุขในการเห็นทัศนียภาพแบบนี้แกคือวิวมันดีขนาดนี้แล้วบรรยากาศมันดีขนาดนี้แล้วมันเคยให้ความสุขกับเราอะแค่ครอบครัวเรากับเพื่อนๆเราบ้างเท่านั้นแล้วถ้าเราเพิ่มจำนวนคนที่มาอยู่ตรงนี้แล้วเห็นวิวที่สวยงามแบบนี้เขาจะมีความสุขขนาดไหนวะ
อืม อ่าฮะ
อะไรที่เป็น happiness อะความสนุก
อืม
ความมันดนตรีเขาไม่คิดอะไรเยอะบรรยากาศดีๆสนุกสนานอาหารอร่อยกิน flow สบายไม่เบียดเสียด
อืม
นั่นแหละก็คือเป็นคอนเซปต์ของ Land of Music
อ่าตอนแรกแม่ก็ตั้งใจว่าแค่สัก2,000อ่ะสัก2,500ก็ถือว่าปริ่มแล้วแต่วันนั้นไม่ใช่นะแม่
วันนั้นอ่ะโห
วันนั้นเหยียบแบบ
ตกใจมากเพราะว่าเขาจะมีรายงานเป็นจุดที่นับจำนวนคนใช่ไหม
อ่า โอ
จนพอถึงประมาณสักตอนช่วงพี่แบงค์แคลช
แบงค์แคลช
ตอนแบงค์ขึ้นอ่ะประมาณ4 ทุ่มกว่าๆมันน่าจะ max สุดแล้วอะตอนนั้นอ่ะ
อืมอืมอืม
คุณนาครับตอนมันมีเขียนว่าจุดรายงานที่1จำนวนคน 8,244 คนก็รู้สึกว่าโห เข้าใจแล้วเพราะว่าวันนั้นมีคนเดินมาห้องน้ำไม่พออาหารหมดเร็ว
อาหารหมดเร็ว
ห้องน้ำไม่พอห้องน้ำน้อยไปเพราะจริงๆต้องบอกตรงนี้เลยว่าเตรียมไว้สำหรับ 3,000 คน
เออแล้ว
เข้า <laughs> ใจไหม
10,000ได้คือเหยียบหมื่นเอางี้ดีกว่า
อยากให้ทุกคนทราบว่าเราเตรียมไว้สำหรับ 3,000
อ่าฮะ
แต่มากันมากขนาดนั้นเราก็ยินดีเพราะจริงๆแล้วเรามีเปิดขายบัตรหน้างานด้วย
เข้าใจมากนะฮะเราลองผิดลองถูกเราเรียนรู้กันมาแล้วนี่เนาะ
ลองแล้ว ลองแล้วรู้แล้วว่าอะไรบ้างอะไรที่เราควรจะต้องทำให้มันโฟลว์ขึ้นกว่าเดิมเราก็เก็บปัญหาปีนี้ไว้เยอะเลยคือเป็นปัญหาที่พอคนเยอะเราควรจะต้องเตรียมอะไรเพิ่ม
เออ มาก อืม
เราควรจะต้องมีอาหารอะไรยังไงบ้างเราควรจะทำโฟลว์อะไรมากขึ้นเราก็จะพยายามที่จะเก็บเกี่ยวมากขึ้นก็เริ่มรู้สึกว่า เรามาถูกทางแล้ว
อืม
แนวเพลงที่หลากหลาย
อ่าฮะ
ใครเห็นหน้าคนจัดงานเป็นฮิปฮอปแรปเปอร์จะต้องมีแต่แรปเปอร์ไม่ใช่ คือเราอยากจะให้ทุกคนรู้ว่าไม่ได้แบบว่าเราเป็น Open Format
อ่า
พูดง่ายคือเราก็เปิดดนตรีที่อะไรก็ตามที่เชื่อมโยงแล้วก็เสริมความสุขของทุกคนเสิร์ฟความสุขในคนที่ฟังเพลงหลายรูปแบบ
อ่าโอเค
เอางี้ดีกว่าเต็มที่เราก็มี2เวทีเรามีเวทีเล็กอยู่ตรงใกล้ๆ B Stage ตรงนี้1เวที
อันนี้เอาไว้แบบว่า warm up เบา
warm up นะคะซึ่งก็มีน้องๆที่เป็นศิลปินที่มาขึ้นเวทีเล็กด้วยแล้วก็ เราก็พยายามสร้าง line up ให้มันดูแบบค่อยๆ peak ขึ้น peak ขึ้น peak ขึ้นแล้วเราก็รู้สึกว่ามันต้องมีหลากหลายแอบบอกว่า สิ้นปีนี้ปีหน้าสิตอนนี้ออกอากาศใช่ไหมไม่รู้ปีหน้าสิ้นปีนี้คือ
ๆอือฮึ
2024 คุณจะได้เห็นเพลงยุค 90 ด้วย
โอ้ my god
โอ้เราไม่บอกว่าเป็นใคร
ตายละแค่พูดก็ตื่นเต้นละ
เนาะให้มันมีแบบยุค 90 ให้มีป๊อปให้มีร็อกและให้มีฮิปฮอป
เนาะ อ่า หลากหลายเข้าไปอีก
ให้มันมีแบบมีหลากหลายดนตรีเอาพูดง่ายเลยไม่บอกหมดแล้วกัน
อืม แล้วช่วงที่พี่เวขึ้นเปิดงานน่ะคุณผู้ชมมันเป็นช่วงที่พระอาทิตย์ตกพอดีแล้วฉากท้องฟ้าเนี่ยมันจะเป็นวานิลาสกายขึ้นมาซึ่งมันแบบโอ้โห
ใช่
มันสวยมากอ่ะแม่
รู้ไหมว่าวันนั้นสิ่งแรกที่เป็นปัญหาใหญ่และบอกตัวเองว่าขอให้อันนี้เป็นปัญหาใหญ่อันเดียวที่เจอแล้วหลังจากนี้ขอให้ไม่มีแล้ว
อือหือ
คือ
คือ
ตั้งเวทีผิดตำแหน่งเราปกติถ้าปล่อยอันไหนปล่อยได้จะปล่อย
อ่ะเข้าใจ
แต่อันนี้คือ ปล่อยไม่ได้
ขอบคุณมากที่ไม่ปล่อยด้วย
เพราะมันคือจุดที่ฉันจะมาจัดงานเพราะอันนี้คือมันเป็นสิ่งที่เราตั้ง
อืม
day one เราไว้อย่างนั้นแล้วอะ
อ่า
เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เลยมาถึงพวกพี่ถ้าจะเปลี่ยนเนี่ย มันได้ไหมเขาบอกเปลี่ยนไม่ได้แล้วครับมันใช้เวลาแม่งคุณนาจัดงานไม่ทันวันนั้น20คิดในใจ20เอาวะพี่ นานาจะระดมคนกี่คนก็ได้ จะไปหามาให้เลยเพื่อจะช่วยกันเพื่อเปลี่ยนและย้ายเวทีกันให้ได้เร็วที่สุดแล้วบอกพี่
อ่า
มันสูสีนะคุณนานา สูสีก็เอา
อืม
เพราะว่าสุดท้ายแล้วถ้าเราจัดด้านนี้เราจัดตรงไหนก็ได้ไง แต่เราอยากจัดตรงนี้เพราะสิ่งนี้ไงเราก็เลยเกิดการย้ายเวทีค่ะทุกคน
อืม อันนี้ถามก่อนเดี๋ยวถามก่อนนิดนึงเวทีใครเป็นคนดีไซน์เวทีให้มันเป็นเวทีต้นไม้
เวทีต้นไม้เนี่ยมาจากคุณเวเพราะว่ามันมาจากเพื่อนคุณเวคนหนึ่งชื่อชิปเซเว่น
อืม
ถ้าพี่บอยเจอบ่อยเพื่อนพี่เวที่ทำพวกงาน art ต่างๆมาชิปก็ใช้เวลา1 เดือนในการที่วาดรูปเวที ก็คิดมาเป็นเวทีต้นไม้เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะมันมีภูเขามันก็ต้องมีต้นไม้
อ๋อ
แล้วคิดว่าต้องเป็นเวทีครึ่งวงเป็นเวทีวงกลมอ่ะ
อืมอืม
มันเหมือนกับมันก็คือหนึ่งในภูเขาไง ก็เลยเป็นเวทีต้นไม้ตรงนี้ก็เป็น ซุ้มอาหารคืออาหารของสวนผึ้งเนี่ยเรามาหลายครั้งเรามาบ่อยเรามาประจำเราก็จะรู้ว่ามีอาหารอร่อยอร่อยเยอะมาก
อ่า
เราจะทำยังไงดีที่เราจะได้มีอาหารอร่อยๆมารวมอยู่ในงานเรา
อืม
ก็บอกตรงว่าจริงๆตอนแรกเราไปถึงเขาก็ไม่รู้เนาะว่าคนจะเยอะไหมการที่เขามาออกบูธการที่เขามาอะไรเขาก็ต้องเตรียมของเตรียมนู่นเตรียม
ของสดของอะไรถ้าเกิดว่าทำมาเหลือก็ต้องเททิ้งไม่คุ้ม
ใช่เขาก็ กลัวว่าเอ๊ะเขาจะเตรียมมาเท่าไหร่ดีงานมันเพิ่งปีแรกเนาะมันจะมีคนมาเราก็ไม่รู้จะพูดไงเหมือนกันเราเขาบอกว่าก็น่าจะประมาณนึงอะค่ะอยากให้มานะคะเพราะว่าไม่รู้จะเอาอะไรมารับประกันเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่า <laughs>
เอาจริงๆนี่พูดตรงเชื่อไหมว่า2 อาทิตย์ก่อนงานเริ่มอะบัตรยังแบบมาแค่แบบ
เออเท่าไหร่ตอนนั้น
หลักร้อย
เฮ้ยจริงเหรอ
จริงแต่กับอีกอันนึงก็คือที่เราขายจริงๆอะ สุดท้ายแล้วอะขายตรงหน้างานเยอะมาก
ใช่ไหม
รถห้องน้ำคงต้องเพิ่มปริมาณเลยค่ะ
อืม
แล้วคงต้องจองรถห้องน้ำมันไว้ก่อนเพราะจริงๆแล้วเราหารู้ไหมว่าปลายปีเนี่ยรถห้องน้ำแบบ เต็มมาก
มันมีหลายงานที่มันช่นกันอยู่ในแบบระยะเวลาเดียวกันน่ะเนาะ
ใช ใช่ใช่
ตรงนั้นก็จะเป็นเวทีตรงโน้น
อือฮึ
ซึ่งจะนั่งตรงไหนก็ตามแต่จะเห็นเวทีแบบ360องศากันเลยทีเดียวอ่ะ
ใช่ นี่ค่ะตรงจุดนี้คืออะไรพี่บอย
ตรงนี้คือ
Music Share
Music Share พี่บอยมาถ่ายรูปแล้วด้วยตรงเนี้ย
คือ ตรงนี้คุณเวย์เขาก็ด้วยความที่ศิลปินจัดงานแล้วเนาะ ให้ทุกคนได้เข้ามาแล้วก็ได้เห็นว่า 2P ปล่อยอัลบั้มใหม่นะไทม์ไทย Fellow ทุกคนคือเป็นเรื่องราวของศิลปินนั้นๆเพื่อให้ทุกคนได้ดาวน์โหลดเพลงไปฟังกันต่อคือพูดง่ายๆคือไม่ใช่แบบแค่มาดูเขาร้องบนเวที
ได้ติดตามศิลปินคนนั้นด้วยบางคนอาจจะมารู้จักศิลปินคนนั้นน่ะครั้งแรกที่เวทีแห่งนี้ก็ได้
ใช่ ใช่
ถามอีกอย่างหนึ่งแม่ กระบวนการการจัดการในเรื่องของการจราจร
พอมันเข้ามาเสร็จแล้วแล้วมันมีลานจอดให้ใหญ่ๆให้คนสามารถทยอยรถเข้ามาได้มันก็จะไม่เกิดการจราจรแออัดสะสมไง
อืม
คือข้างในลานมันค่อนข้างกว้างอะ
อือหือ
ถ้าบอกเข้ามาปุ๊บมันเข้ามาแล้วรถก็ได้ไม่ต้องออยู่ปากทาง
อืม
เหมือนถ้าเข้ามาแล้วต้องยังหาที่จอดอยู่มันจะ
อ่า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 
แต่ให้มันหลุดเข้ามาก่อนเข้ามา
อ่าอ่าอ่า
รถริมถนนก็ได้โฟลว์
ใช่แต่ว่าถนนใหญ่ที่มันก่อนจะตัดเข้ามาใน Land of Us เนี่ยแต่เข้ามาที่เวทีของ Land of Music เนี่ยลุงแบบสบายมากวันนั้นเนี่ยคือแม่เนี่ยคือเป็นนางพญาเป็นนางพญาผึ้ง <laughs> เป็นนางพญาผึ้งของงานแล้ววันนั้นนะต่อให้แม่เหนื่อยขนาดไหนนะจริงๆแม่ดูมีความเปล่งปลั่งออร่าดูแบบเป็นตัวแม่ตัวนางพญามีเคล็ดลับเล่าสิ
เราไปทำสวยมาก่อน
ฉันว่าแล้ว
เราไปทำสวยมาก่อนนะคะเดี๋ยวเราไปดูแล้วกันว่าเราไปทำสวยที่ไหนยังไงบ้าง
อ่า
มาค่ กำลังจะมีงานใหญ่พี่บอย
อ๋อ Land of Us ใช่ไหม
ใช่ 23 ธันวาคมนี้นะคะ ที่แน่ๆนะคะ ต่างๆนานาวันนี้นะคะ จะพามาดูว่าก่อนนี้จะขึ้นคอนเสิร์ตใหญ่เนี่ย ดิฉันจะต้องเตรียมตัวอะไรบ้างเลยชวนน้องวอนมาเป็นเพื่อน
ต้องบอกว่าทุกที่ที่พี่นานาไปก็ต้องชวนบอยมาเป็นแบบนางสนองพระโอษฐ์ตลอดเลย เอ๊ะคุณน่ะเหมือนที่นี่เราเคยมากันแล้วรอบหนึ่งใช่ไหมแม่
ใช่แล้วค่ะ กังนัมคลินิกนั่นเองนะคะ
อ่า
ซึ่งจะบอกว่าที่นี่นะคะ ช่วยดูแลเราในหลายๆด้าน
ครับผม
ทั้งนานาแล้วก็พี่บอยเลยนะคะ
อ่าฮะ
วันนี้ไปดูกันว่าก่อนที่จะเจองานใหญ่เราต้องเตรียมตัวอะไรกันบ้าง
อืม
ไปข้างในกันเลย
อ่ะ กังนำคลินิกนะฮะคลินิกประจำของเราสองคน ทุกครั้งที่กำลังจะมีงานใหญ่หรือว่ากำลังจะไปออกงานเจอผู้คนต่างๆ เห็นเจาะจงที่กังนำคลินิกตลอดเลยอยากรู้ว่าทำไม
คือเวลาเราทำที่ไหนแล้วเรารู้สึกว่าเห็นผลดีอะเราก็ยังอยากจะกลับมาถูกไหมเรื่องของความสวยความงามเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ของคู่กันของผู้หญิงโดยเฉพาะวัยเรา
ถูก
ฉันก็ต้องมีความมั่นใจนิดนึงอะบอย
แล้วก็หมอที่นี่ก็เรียกได้ว่านานาก็มั่นใจแล้วก็รู้มือกันอยู่แล้ว
ใช่ ใช่และที่สำคัญคือเรามาใช้บริการอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยอยากจะมาบอกต่อทุกคนนะคะว่าเราทำอะไรบ้างวันนี้อยากดูแลเรื่องข
อืม
นที่ขาก่อนเลยวันนี้ใส่ขาสั้นมาให้พร้อมเลยเพราะว่าคิดว่าวันงานเนี่ยจะมีโอกาสได้ใส่ขาสั้นหรือจะขายาวก็ตามแต่เราต้องมั่นใจอ่ะพี่บอย
อ่า ถูกต้องแล้วก็เป็นงานใหญ่ด้วยเพราะฉะนั้นงานนี้ต้องพลาดไม่ได้ต้องเป๊ะ
ใช่ ที่นี่มีอะไรแนะนำนานาไหมคะ
ที่นี่ก็คือเครื่องของเราจะใช้เป็นตัวรองเท้า Nd:YAG Laser ค่ะ
อ่า
ลองเพา ND YAG
มันเป็นนวัตกรรมที่ดีกว่านวัตกรรมอื่นยังไงบ้างอ่ะ
ดีกว่าที่เขากำจัดขนได้ลึกถึงรากโคนขนเลยค่ะตัวนี้
คือไอ้เรื่องขนเนี่ยจะพูดให้ฟังนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราเป็นผู้หญิงอะเราอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันอาจจะไม่ได้เยอะมากเพราะไม่ได้เป็นคนแบบ
แบบผู้ชายอะไรอย่างนี้
แต่ตัวนี้มันจะเข้าไปกำจัดลึกถึง
รากโคนขน
รากโคนขน ได้ยินไหมลึกถึงรากโคนขน
อ่านะฮะ
โดยนวัตกรรมที่ชื่อว่า
Long Pulse ND YAG อันนี้คือจำขึ้นใจเพราะว่าเคยทำครั้งที่แล้วแล้วรู้สึกว่าประทับใจมากและเห็นผลจริงนะฮะเพราะฉะนั้นก็เลยกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะใช้ระยะเวลาในการอยู่ที่นี่เนี่ยประมาณกี่นาทีและหลังจากทำแล้วเนี่ยนะฮะต้องแบบว่าดูแลรักษาและมันอยู่กับเราได้อีกประมาณสักเท่าไหร่ได้
ว้าว ค่ะ
ถ้าเป็นในส่วนของระยะเวลาในการทำก็ต้องขึ้นอยู่กับ area แต่ละส่วนนะคะ
อือฮึ
ว่าทำส่วนไหน
เวลาก็จะแตกต่างกันออกไปค่ะ
ขึ้นอยู่กับคนอีกด้วย
ใช่ค่ะบางคนค่ะใช่ค่ะ
คนมากคนน้อย พี่นานาทำ20พี่บอยจะ2ชั่วโมงไม่ใช่
อืม <laughs> แล้วหลังจากนั้นล่ะครับผม
หลังจากนั้นวิธีการดูแลตัวเองก็ใช้ชีวิตประจำวันได้ตามปกติเลยค่ะ
ต้องกลับมาทำทุกๆ3สัปดาห์ด้วย
แนะนำให้รับบริการต่อเนื่องทุกๆ3วีคค่ะ
อ๋ออืม
แต่วันนี้เป็นตัวหนึ่งที่อยากจะนำเสนอว่าเฮ้ยเราใช้บริการที่นี่จริงๆนะคะ
ครับ
อ่ะงั้นเราไปทำเลยดีไหม
ป่ะถามอีกนิดนึงหลายคนกังวลเรื่องนี้เจ็บหรือไม่เจ็บ
อันนี้บอกเลยค่ะว่าไม่เจ็บค่ะเพราะว่าเรามีเครื่องเป่าลมเย็นให้ด้วยค่ะ
อ่า
ถ้าเป็นเรื่องขนต้องที่กังนัมคลินิกเพราะที่กังนัมคลินิกใครๆก็สวยได้ค่ะ
นี่
ไป
ต้องบอกว่านอกจากพี่บอยพี่นานาแล้วนะครับที่กังนัมคลินิกนะฮะก็เรียกได้ว่าเหล่าเซเลบริตี้ดาราต่างๆเขาก็ให้ความมั่นใจเนอะนานาเนอะ
มาเพียบ
แล้วก็มันก็มีหลายสาขาด้วยสิ่งที่เป็นจุดเด่นของกังนัมคลินิกเลยพี่นานาก็คืออะไรรู้ไหมราคาย่อมเยาจับต้องได้ใครๆก็มาได้แถมโปรโมชั่นปังปังจุกๆอ่ะมีตลอดทั้งปี
คือ ใช่ ใช่คือราคาย่อมเยาแล้วของดีจริงด้วยอ่ะ
ถูกเห็นผลจริงด้วยคุณ
ใช่
อ๋อ
มาค่ะ
ขึ้นเขียงเรียบร้อยนะฮะ ไปแล้วเทคโนโลยีที่มีชื่อว่า
<laughs> มา
Long Pulse ND YAG นะฮะ อ่ะมาดูกันดีกว่าว่ามันจะเจ็บหรือว่าไม่เจ็บและแม่นานาจะผ่าน mission นี้ไปได้หรือเปล่าแต่เอาจริงๆนะนางมาทำบ่อย
ไม่เจ็บเลยค่ะ
ยังจ้าโอเคพร้อมเรียบร้อยนะฮะ
ยัง
และยิ่งงานใหญ่ด้วยนะครับเป็นงานคอนเสิร์ตที่ยิ่งใหญ่มากๆเป็นเทศกาลดนตรีครั้งแรกนะครับของ Land of Us แม่ซึ่งเป็นแม่งานนี่ก็ต้องแบบว่าโนต้องสวยนำหน้านิดนึงใช่ไหมแม่
ถูกต้อง
ไอ้ที่คุยกันเนี่ยคือแม่ไม่ได้รู้สึกเลยเหรอ
ไม่รู้สึกอะไรเลย
อ๋อ ได้ทั้งแขนดีกว่าจะได้
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะจะบอกว่าไม่เจ็บไม่เจ็บจริงๆไม่ได้พูดเล่นคือถึงแม้ว่าเป็นคนที่ไม่ได้แบบขนเยอะมากนะแต่ว่าถ้าเราหมั่นทำสม่ำเสมอผิวที่ขาวเราจะเนียนมากๆแล้วก็ทุกส่วนที่เราได้เอากำจัดขนออกไปมันจะเนียนมากแล้วก็รูขุมขนเราก็จะเรียบละเอียดแล้วก็ไม่กว้างด้วยค่ะที่สำคัญมันดูผิวเราเปล่งปลั่งด้วยจะบอกทุกคนนะคะว่าใครที่อยากจะได้รับโปรโมชั่นดีๆฟังทางนี้แค่ add ไลน์นี้เลยค่ะ @กังนัมคลินิกนะคะสามารถที่จะได้รับนะคะการเลเซอร์รักแร้ขนรักแร้ของเรานี่นะคะฟรี1ครั้งมูลค่า699 บาทอันนี้เฉพาะลูกค้าใหม่นะคะ add ไลน์เลยค่ะ จะบอกว่านะคะหลังจากทำเสร็จรู้สึกสบายมากๆและที่สำคัญก็คือรู้สึกมั่นใจเพราะว่าเรามาที่กังนัมคลินิกเป็นประจำนะคะเขามีหลากหลายสาขามากนะคะเอาที่ใกล้บ้านคุณเลยละกัน35 สาขาทั่วประเทศค่ะเธอเลือกหาได้เลยแล้วเรามั่นใจเรามาบ่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาเป็นว่าใกล้ที่ไหนไปที่นั่นนะคะกับกังนัมคลินิกค่ะและตอนนี้นะคะนานาขอตัวก่อนนะคะกลับไปที่งาน Land of Music ก่อนค่ะเพราะตอนนี้เนี่ยพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่า stage บนเวทีใดๆต่างๆเป็นอย่างไรบ้างไปกันเลยค่ะ
อันนี้อะไรอะแม่ นี่คือ
ตรงนี้ก็คือเหมือนเป็นเหมือนอารมณ์เหมือนเป็นพีระมิดใช่ไหมซึ่งจริงๆแล้วอ่ะคนไม่กล้าขึ้นไปจริงๆคุณเวย์อ่ะกลัวคนที่อยู่ข้างหลังอ่ะจะมองไม่เห็น
ใช่ ต้องกลัวอีกเหรอมันแบบ slope โค้งขนาดนี้เนี่ย
ก็เลย อยากให้คนได้มีที่ได้ปีนขึ้นไปอาจจะไปถ่ายรูปหรือไปกันแล้วก็มองลงไปเห็นพี่บอยลองขึ้นไปดิ
แล้วมันสวยด้วยนะกลางคืนนี้เห็นไหมล่ะนี่
ก็อยากขอบคุณอย่างแรกเลยนะคะ ขอบคุณที่เปิดโอกาสให้ผู้จัดหน้าใหม่แล้วกันนะคะ ได้โชว์ในสิ่งที่ตัวเองอยากจะ present ให้กับทุกคน ขอบคุณที่เปิดโอกาสก่อนเลยอันดับแรก เอาจริงๆนะหลายฝ่ายที่เข้ามาทำมันยังไม่รู้เลยว่างานนี้จะมีคนมาขนาดไหน
อ่าฮะ
แต่ทุกคนตั้งใจมากๆ จากเราลงไปถึงคนที่ช่วยเราทำงานทุกคน คือเชื่อได้เลยว่ามันเกิดจากความตั้งใจจริงมากๆ เพราะฉะนั้นขอบคุณทุกคนที่เปิดโอกาสแล้วก็ก้าวเท้าเดินเข้ามาในงาน อยากให้ทุกคนไว้ใจแล้วก็เดินเข้ามาแบบนี้อีก แล้วก็มาแชร์ความสุขบนพื้นที่แห่งนี้กันอีกในวันที่ 21 ธันวาคม 2024 ล็อกทุกปีอาทิตย์ที่ 3 เสาร์ที่
โอเค
3 ของเดือนธันวาคม
Land of Music จะเกิดขึ้นในทุกๆปีกับพื้นที่แห่งนี้นะครับสวนผึ้งวันนี้ไปแล้วนะครับขอบคุณแม่แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนด้วยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะ